สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับ anime บอล TV นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่า เราควรจะตุน วันนี้ผมจะมารีวิวน้อง natsu กันบ้างนะครับผม โอเค อันนี้อยู่เซิร์ฟ Japan นะ ก็พามาดูกันบ้างนะครับ natsu มีประโยชน์ยังไงนะครับผม ทำไมผมอยากให้รีบดัน ทำไมอยากให้ตุนของไว้ให้ natsu ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะว่า ไม่ต้องรีบนะครับผมใช้เพชรให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้เพชรให้เป็นประโยชน์ ตัวนี้เลยครับ ทำไมผมผมอยากให้มีครับ natsu เนี่ย ใครไม่มีตัวนี้ลง อี เอ็กซ์ ไม่ไหวนะครับผม natsu เป็นตัวที่ ป่วนป่วนบอสได้แสบมากๆเลยเลยเลยนะครับ ใครมี natsu เนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิว natsu แล้วกันนะ ทำไมผมอยากให้ทำห้าดาว โอเค ถ้าทำห้าดาว natsu จะอึดมากๆครับผม อึดมากๆย้ำว่าอึดมากๆเลย เป็นเนี่ย ตัวนี้เป็น healer ที่ เป็นตัวแทงที่ heal ตัวเองได้ แล้วเพิ่ม buff พลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมด้วย ก็อารมณ์แบบว่า buff ให้ เป็นตัว buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้ชั้นดีเลยนะครับผม ส่วนใครจะไปเอาอาโกะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับอาโกะเขามี skill เพิ่มคีย์ไหมเดี๋ยวค่อยพูดถึงอาโกะแล้วกันมาพูดถึงของ natsu ก่อน natsu เนี่ย ถ้าใครจะลง raid boss เนี่ยเอา natsu ไปตัวเดียวรู้เรื่องเลยครับยืนแทงไหวแน่นอน natsu เป็นเกาะเหลืองนะครับ เหลืองมันยิงฟ้ายิงไม่เข้านะครับผมอ่าฟ้ายิงไม่เข้าทำไมถึงยิงไม่ถึงยิงไม่เข้าเพราะว่า เหลืองอ่ะแพ้ฟ้าครับ โอเคนะ ก็ อ่ะ ทำไมเหมาะกับลงเปโรซิล่าเพราะว่าเขาจะใช้ skill กันอันไหนมากที่สุดครับ skill นี้ก็ควรอัพมาเลยครับ skill normal จะทำการ buff พลังโจมตี จะโยนเค้กออกไปให้เพิ่มพลัง เพิ่ม buff พลังโจมตีมากขึ้น สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ยี่สิบ วิก็ประมาณแบบว่า ใครมีตัวเนี้ย ควรอัพ skill นี้มาก่อนเลย ตัวนี้ อัพ skill อัพให้ max เลยครับทำไมผมอยากอัพให้ max natsu ต้องใช้ heal ที่ โหดมากๆเลยครับ อย่าลืมอัพ passive skill ด้วยครับ เพิ่มค่ารักษา ถ้าเกิดทุก อย่าอย่าขอไป <laughs> ถ้าเกิดมีการใช้ เอ็กซ์ จะเพิ่มค่า heal ตัวเองนะครับผม อัพ skill นี้มาด้วยนะครับผม อย่าลืมนะ passive skill สำคัญมากกับ natsu นะ อัพนี้ให้ max แล้วก็อัพเนี่ย อัพ อัพพวกนี้ให้ max เลย ทำไมอัพ อัพสองนี้ ใครของเหลือก็อัพอันนี้มา มาด้วยก็ได้ครับ เพิ่ม เอช พี ให้ natsu natsu จะได้ยืนนานๆขึ้นนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ใครทำไมผมอยากให้ ไม่ต้องรีบนะครับผมใช้เพชรให้เป็นประโยชน์โอเค Natsu นะครับผมเก่งในเปโรซิล่ามากผมเลยต้องเปิด Natsu เท่านั้นนะครับผม ส่วนบันนี่ผมผมไม่น่าจะได้เปิดนะครับผมบางคนบอกว่า บันนี่ ทำไมพี่ไม่เปิดหนึ่งเลย ไม่เก่งครับ <laughs> เอาจริงนะไม่เก่ง เดี๋ยวผมจะมารีวิวอาโกะด้วยครับผมจะมาพูดข้อเสียของอาโกะด้วยนะครับทำไมไม่ไม่ค่อยน่าเปิดครับ อืมเดี๋ยวเราคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะ Natsu เนี่ย ก็ ก็มีประมาณนี้แหละก็เป็นตัวแท้ง ใครอัพขึ้นใครอัพสี่ดาวก็ยิ่งดีครับอัพขึ้นห้าดาวก็ยิ่งก็ยิ่งดีใครเสไปแล้วก็ใช้สามดาวไปก่อนได้นะครับก็ ประมาณนี้แหละ อ่ะ สำหรับ Natsu ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ สมควรเปิดไหมสำหรับผมนะให้เปิดเลยนะครับ ใครเป็นสายฟรีสายเติมควรมีตัวนี้อาโกะอย่าพึ่งก็ได้ครับไม่เราเราไม่ต้องเพิ่มรีบ buff เร็วขนาดนั้นเพราะว่า เราไม่ต้องรีบเพิ่ม buff เร็วขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลในคอมเองนะครับผม Natsu เขาใช้อะไรบ้างครับ อัพ skill เตรียมเตรียมไว้เลยนะพวก ซี ดี ที ทีตี้เนี่ยพวกเนี้ยสำคัญมากอันนี้ เนี่ยพวก ซี ดี เอ่ยแล้วก็เตรียมมันไว้ให้พร้อมไหมอัพ ใครจะอัพ Natsu ก็อัพให้สุดเลยนะครับผมใครจะปั้น Natsu นะ เก่งแน่นอนครับใน raid boss ไปได้ทุกบอสผมบอกเลยตัวนี้ไปได้ทุกบอส เอช โอ ดี ก็ยังไปได้เลย มันจะเอาอะไรไปสู้ได้ <laughs> ทำไมผมอยากเนี่ยครับผมเชียร์ Natsu ก็เพราะอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่แสบมากๆเลยครับ Natsu โอเค ก็ ประมาณนี้แหละ เฮ้ย แอล ทู ดี น่ารักนะทุกคนก็ อ่ะสำหรับ Natsu ก็ไม่มี อะไรแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ anime บอล TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดมีความรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวอาโกะแล้วนะครับก็บ๊ายบายครับ